เห็นเนาะครับอ่อมแล้วก็สิหน้าตาก็สิออกมาเป็นแบบนี้นะครับเนาะแต่ว่าก็รสชาติก็ เชิญมาชิมเบิ่งนะครับเด้อ ก็สิ พอ เฮ็ดกับข้าวกับน้ำกินผู้เดียวได้อยู่เนาะครับเนาะ นี่แหละกับข้าวผมมื้อนี้ในมื้อที่ฝนตกนะครับเนาะ อ่อมกบใส่บักบวบแล้วก็ใส่ผักกะแยงเนาะครับเนาะ อยู่ผู้เดียวกินหยังแล้วก็แล้วนะครับเนาะ นะกับข้าว ตักไว้กินอยู่ผู้เดียวนะครับเนาะ ต่อ คลิปต่อไปนะครับผมก็สิพาไปเบิ่ง ว่ากบผมเลี้ยงอยู่จังไดนะครับเนาะมันเป็น หลังบ้านนะครับบ้านพักหลังน้อยๆ ผักผมปลูกไว้จังไดนะครับที่แคบๆบักไอ้ละบักบวบผมปลูกไว้แนวใดนะครับที่จังว่าได้ไปเด็ดได้ออกมากินได้เป็นแนวนี้นะครับเนาะ ต่อ อ่ะผมก็ขอจบคลิปส่ำนี้เนาะครับอ่อมกบใส่บักบวบแบบบ้านๆลูกอีสานเนาะครับ ฝาก ติดตาม กดไลค์กด ซับสไครบ์ ผมนำเลยครับครับสวัสดีครับ